ค่ะไปดูการเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างไทยแล้วก็มาเลเซียกันค่ะ โดยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่นแฟ้นค่ะ ไทยก็พร้อมที่จะผลักดันโครงการสร้างเศรษฐกิจแนวชายแดนเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ระบุว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการพบปะกับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมบ่อยครั้งค่ะ นั่นก็ทำให้เห็นว่าทั้งสองประเทศมีความตั้งใจพัฒนาร่วมกัน และยิ่งทำให้เชื่อว่านะคะการพัฒนาในหลายด้านของไทยและมาเลเซียจะประสบความสำเร็จค่ะ ที่ผ่านมารัฐบาลให้ความสำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ หวังว่าในอนาคตโครงการสำคัญของไทยและก็มาเลเซียจะสำเร็จลุล่วง โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีของมาเลเซีย ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้แจ้งว่าการพูดคุยกับนายกของประเทศไทยมีความคืบหน้าหลายด้าน ทั้งในเรื่องของการคมนาคม การศึกษาและเศรษฐกิจ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแทบทั้งสิ้นค่ะ แต่สิ่งที่ต้องการให้ช่วยเร่งผลักดัน คือเรื่องของอาหารฮาลาล การศึกษาที่จะสนับสนุนในเรื่องของสันติภาพ การสร้างความเป็นอยู่ที่กลมกลืน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวมุสลิมในประเทศไทย รวมถึงการพัฒนากลุ่มเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ส่วนในเรื่องของการสร้างสันติสุข มาเลเซียก็พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนี้ก็ขอยืนยันว่ารัฐบาลไทยนะคะ ให้ความสำคัญในทุกประเด็น โดยสอบต.ค่ะก็ได้ลงไปกำกับดูแลในเรื่องของการสร้างอาชีพ การพัฒนาการศึกษา ด้านสันติสุข เราก็มีสมช.ค่ะ ที่เดินหน้าด้วยความจริงใจ ขอให้ทางมาเลเซียสบายใจได้ว่ารัฐบาลไทยนะคะ ให้ความสำคัญกับประชาชนทุกคน ไม่มีการแบ่งแยกดูแลประชาชนด้วยศาสนาทุกคนนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยล้วนมีความเท่าเทียมค่ะ